สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแจ้งประกาศจาก กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งจึงมีความจำเป็นต้องปิดศูนย์เก็บอัตลักษณ์แรงงานต่างด้าวณ โรงพยาบาลธนบุรีถนนบำรุงเมืองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้ขอให้ผู้ที่จองคิวไว้แล้วไปดำเนินการเก็บอัตลักษณ์บุคคลที่ ศูนย์ตลาดสดสี่แยกหนองจอกแทนนะครับจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับ คนที่ ยังมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ